สวัสดีค่ะ ตื่นกันหรือยังตื่นกันหรือยังวะ
บอกป้าบอกทำอย่างนี้ป้าหัวเราะใหญ่บอกโอเคโอเค
อย่านินทาแม่เดี๋ยวมันออกทีวี ทุกคนเช้านี้ก็ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวชัยยายายา วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนะทุกคนท่องไว้นะ ลูกกบบอก วันนี้และอนาคตนับจากวันนี้เป็นต้นไปต้องดีกว่าเมื่อวาน ขอทุกคน ก้าวข้ามก้าวผ่านก้าวสู่ความสำเร็จเร็จ พูดถึงน้องอาอาย โอ้โห800,000แล้วอาอายติด1มาแรงแบบ สุดยอด น่าสนับสนุนเด็กคนนี้เขามีพรสวรรค์ทุกคน ใครที่ยังไม่ไปกดไลค์ให้น้องอาอายก็ไปเลยนะ ใจโสที่เกาะนาคี แม่กำลังหัดล่ำอยู่ อาอายเป็น ศิลปินตัวน้อยที่มีความ พยายามเนาะ มีความพยายามและมีความสามารถ มีการพัฒนา อย่างต่อเนื่องนะคะ น่าชื่นชม น่าสนับสนุนเด็กแบบเนี้ย ดีก็ว่าดีค่ะ ไม่ดีก็คือไม่ดี ไม่รู้จะยอไปทำไม ถูกต้องไหมทุกคน เพราะว่าวันแรกก็ติด1มาแรงอ่ะ สุดยอดจริงๆ โอเคแหละน้องก็อาจจะมีฐานเสียง FC อยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะทาง TikTok นะคะ TikTok ก็เยอะมาก แม่เข้าไปกดไลค์ให้น้องอยู่ใน TikTok นะ เพราะ เสียงเหมือนผู้ใหญ่เลยอาอาย สุดยอดจริงๆ เอาอันนี้ถูแล้วมัน แป้งกระจายเข้าไปในรูจมูก เวลาเราแต่งหน้าเราก็จะทาที่หูด้วยนะทุกคนนะ ทาหูทาคอ แม่หญิงก็ใช้ BSC Refill ไม่ต้องไปซื้อตลับหรอกแพง ใช้แล้วก็ทิ้งใช้แล้วก็ทิ้ง สมมติว่า refill ตัวนี้เท่าไหร่500กว่า ถ้าเป็นตลับ700กว่าหรือไงนี่แหละ แม่จะใช้แต่ของ BEC มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อันนี้ก็500-600เหมือนกันนะ BSC เป็น ผลิตภัณฑ์ ที่ทาใช้ได้ลูกใช้ได้ อยู่ใน ความปลอดภัยนะแม่มองว่า ปลอดภัยต่อผู้บริโภค แต่ถ้าไปเอา Cover Mark ทั้งหมดมันแพง แต่เวลาแม่สมัยก่อนแต่งหน้าให้ลูกค้าแม่ใช้ Cover Mark นะ ใช้ Cover Mark แต่งหน้าให้ ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น ตัวบำรุง ของ Cover Mark ทั้งนั้นแหละ แต่แม่ก็ไม่ได้คิดแพงนะ500มันเหมือนจะขาดทุนกำไร แต่งแบบนี้แหละ ง่ายๆอย่าไป อะไรมากมาย นั่นแหละใครยังไม่ไปฟังเพลงน้องอาอายก็เชิญนะคะ เพราะจริงๆค่ะน้องมีทักษะในการร้องเพลงอ่ะ ทั้งที่น้องก็เป็นเด็กอ่ะ11 ปีอ่ะ แต่เสียงออกมาเหมือนเป็นสาวนะ เสียงอาอายเนี่ยเหมือนเขาเป็นสาวแล้วนะ คือแบบเก่งมาก แล้วก็น้องก็แบบว่า นั่นแหละเขาเรียกว่ามีการพัฒนา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราเป็นศิลปิน เราอย่าไปหลง เราอย่าไปหลงคำเยินยอ ดีก็ เรารู้อยู่ว่ามันไม่ดีอ่ะ เราต้องพัฒนาไม่ใช่ว่าเสียงไม่ดีแล้วเวลาผู้ใหญ่ผู้ใดย่องก็เอ้ยอยู่เทิงฟ้าปุ่นนะ ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกไม่ดี บ่มักย่องคน นะคะ แม่เป็นคนที่ ทุกผลงานเพลงอ่ะมันต้องมีคุณภาพ ลูกกบ ใส่กระเป๋าให้แม่หน่อย มันต้องเป็นบรรทัดฐาน เพราะเราคือ นักร้องที่มีคุณภาพ ในเมื่อเป็นมาตรฐานแล้ว เราก็ต้องสร้างสรรค์ผลงาน ทำตัวเองให้สมกับที่มาตรฐาน ที่ตรงที่ตัวเองอยู่มันมีคุณค่า เขาเรียกว่ามีคุณค่า อาอายก็เหมือนกัน นะคะ ต้องยอมรับว่า บอสนกนี่เก่ง เก่งมาก แล้วบอสนกก็ลำเพาะนะทุกคน บอสนกก็เสียงดีมากเลยนะ บอสนก บอสบอยนี่คือเสียงดีหมดเลย แม่ไม่แปลกใจเลยว่า ขนาดเขาไม่ได้ค่อยมีคอนเทนต์อะไร มากมาย แต่พื้นฐานผู้นำองค์กรเนี่ย คือเขาเสียงดีไง แล้วเหมือนบอสบอยเขาก็ได้ซอแอนมาเสริมทัพ พอได้ซอแอนมาเสริมทัพ คือเขาก็แบบปังเลย และอนาคตก็จะมีพี่เพชรพี่พลอยทีนี้ <laughs> เบบีตัวน้อยๆคู่แฝดจะต้องทำให้วงการหมอลำ สะเทือนแน่นอนในอนาคตนะคะ การเชียร์มันต้องเชียร์ทุกวงแบบนี้แหละแม่ก็กูก็โง่ กูก็เชียร์อยู่วงเดียวแต่ก่อน พอวงเดียวเขาไม่เชียร์กูเลยไปไม่ถูกเลย <laughs> มันต้องเชียร์ทุกวง แต่จริงๆแม่ก็ดีอย่างคือแม่ไม่ได้ด่า ระดับผู้นำ เหมือนบอสบอยแม่ก็ไม่เคยด่าบอสนกแม่ก็ไม่เคยด่า แม่เคยสนับสนุนด้วยซ้ำตอนที่ว่า น้องลูกยูกิออกใหม่ๆก็มี FC มาให้แม่เปิดดวงบอสแบบนี้ค่ะแม่ก็เปิด แต่ก็แม่เคยพูดไปแล้วว่าไม่มีวันหวนคืนเนาะณวันนั้นแต่ว่า อนาคตก็ไม่แน่นะช่วงปีที่แล้ว ก็คือไม่ได้หวนคืนจริงๆแต่ว่านั่นแหละคนเราอ่ะบางทีดวงเราอยู่ที่ไหนมันก็จะดังที่นั่น แต่ทีนี้เหมือนลูกยูกิอ่ะเขาไปได้ไกลก็จริงแต่มัน ไม่สนั่นหวั่นไหวเหมือนอยู่กับบอสนกอันนี้ต้องยอมรับ ไปได้ไกลไปทุกที่ ตอนนั้นก็ ขนาดไปอยู่ไหทองคำอ่ะ เป็นค่ายยักษ์ใหญ่ เป็นค่ายยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะแม่ว่าสำหรับ คำว่าอินดี้เรคคอร์ด ก็ยังแบบ มันเหมือนมันยังไม่สุด มันยังไม่สุด เพราะว่า ตรงนั้นมันมีคุณลำไยไหทองคำซึ่ง เขาสร้างมาตรฐานไว้สูงมาก แต่ถามว่าลูกยูกิเนี่ยเขามีความพร้อมนะ หน้าตาหุ่นเสียงแต่นั่นแหละมัน เหมือนที่แม่บอกอะพลังแห่งความสำเร็จอะมันจะลงเป็นจุดๆพลังจะไม่ตามเราแต่เราต้องตามหาพลังจุดที่เราประสบความสำเร็จ เหมือนหิ้งพระนั่นแหละทำไมเวลาแม่เปิดดวงตั้งหิ้งพระผิดที่ผิดทางเปล่าทำให้ท่านไม่มีพลังเหมือนกัน ยูกิก็เหมือนกันนางถ้ายังอยู่กับบอสนก ปัง เขาจะปังเลยแหละ เพราะเขาเกิดจากคำว่าคู่จิ้นไง ทีนี้พอไปแล้วมันไม่มีคู่จิ้นแล้วคือบอสนกอ่ะเขาตบมุกเก่งเขาส่งมุกส่งอะไร ป้าอีหนูของป้าไปคือฟังแล้วมันน่ารักไง FC ก็อินไปแบบนี้ค่ะ คำว่าอีหนูของป๋านี่มันน่ารัก แม่ยังชอบเลย แคปชั่นที่บอสนุเขาบอสนกเขา ตั้งขึ้นมาอีหนูของป๋าน่ารักเสีย แต่นั่นแหละมันคนเรามันก็ ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางทีก็ อยากจะลองไปที่อื่น แต่ดวงชะตามันไม่ได้ตามเรานะลูก เราต้องตามหาดวงชะตา ตามหาอนาคต ตามหาความสำเร็จ ตามหาจุดที่ใช่ แต่เมื่อเจอแล้วก็ต้องรักษาไว้ให้ดี เหมือนแม่หญิงแบบ เหมือนแม่หญิงก็ เหมือนเราเชียร์น้องเนี่ย เราเชียร์เพราะว่าเราศรัทธาไม่ได้เชียร์เพราะว่าไม่มีที่ไป ที่ไปมีเยอะค่ะ แม่บอกได้เลยว่าแม่จะเชียร์ใครก็ได้ แต่ความศรัทธามันอยู่ที่น้อง อยู่ที่เจ้านางน้อย มันเลยแบบไม่อยากไปไหน แต่ถามว่าพูดถึงทุกวงได้ไหมได้ แต่ใจก็ยังอยู่กับน้องนั่นแหละ มันไปไม่ได้ มันต้องอยู่กับน้อง อยู่พูดถึงน้องทุกวันทุกวันแบบนี้ค่ะ โอเคนะลูกทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะลูก คลิปนี้ก็หลากหลายนะคะ คุยหลากหลาย โอเคแล้วเจอกันสวัสดีจ้ะ